สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพ อี พี เก้าสิบเก้าครับผม
เย้
สิบ วันก่อนเดินทางมาถึง จะเป็นยังไงบ้าง จะซื้อโลกได้หรือยังนะครับ ไปลุ้นกันต่อ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันให้พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณ วี ที วี ฮอปบายฮอป
ตอนที่ เก้าสิบเก้า
หุยเก้าสิบเก้าแล้ว
จ้า
ดาวพลูโต ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันหกสิบสาม
สามสิบ
สามสิบกว่าปี
สามสิบแปดปี ร้อยแผ่นสามสิบแปดบวกสามสิบสี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง
เรามึงอยู่ไม่ถึงหรอกดวงตา
เจ็ดสิบสองก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้หรอ
มึงอยู่ไม่ถึงหรอกดวง
เก็บภาพบรรยากาศเสร็จสิ้น
จุดหมายปลายทางโลก
ท่านผู้ลอยอีกสองชั่วโมงยี่สิบหกนาทีจะถึงดาวชีวิตดวงนั้น
สองชั่วโมงเอง
ดวงดาวสีน้ำเงิน สวยงามจริงๆ
นวลหลันซานโอ้หน่วยยานนวลหลันซานเข้าสู่ระบบสุริยะแล้ว
ไม่ใช่ห้าวันแล้ว
จะมาถึงในอีกสามวัน
พวกเขามาถึงก่อนเวลา
แค่หลักชั่วโมงแล้ว
อนาคตจะเป็นยังไงกันเนี่ย
ช่วยตรวจจับว่าดาวเนปจูนพบยานเข้าสู่ระบบสุริยะคาดว่าอีกราวหนึ่งชั่วโมงก็จะมาถึงโลก
เปิดระบบการป้องกันฐาน
แจ้งเตือนแจ้งเตือนฐานการอยู่รอดยานความหวังจะปิดทางเข้าทั้งหมดในอีกสามนาทีขอให้ประชาชนเข้าฐานหลบภัยทันทีแจ้งเตือนแจ้งเตือนฐานการอยู่รอดยานความหวังจะปิดทางเข้าทั้งหมดในอีกสามนาทีขอให้ประชาชนเข้าฐานหลบภัยทันที
ประชาชนที่เข้าฐานการอยู่รอดไม่ได้ให้ไปที่หลบภัยใต้ดิน
พวกเขามาถึงแล้ว
มาแล้ว
อืม มาอย่างเยอะ ยานลำใหญ่มาก
ในที่สุดก็ถึงดาวชีวิตดวงนี้แล้ว
เข้าเครือข่ายข้อมูล รุกล้ำ ดาวดวงนี้ชื่อว่าโลก รัศมีประมาณ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร พื้นที่ผิวประมาณ ห้าร้อยสิบ ล้านตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ผืนดิน ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ผืนน้ำ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แรงโน้มถ่วงพื้นผิวดาวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หน่วยแรงโน้มถ่วงมาตรฐานจักรวาล ประชากรดาวรวมราว เจ็ดพัน ล้านคน มีจำนวนผู้แข็งแกร่ง
เชื่อมต่อกับเครือข่ายจักรวาลเสมือน ติดต่อท่านผู้นำท่านเต๋อเหวิน ท่านผู้นำเรามาถึงดวงดาวชีวิตที่ชื่อว่าโลกแล้ว ดาวโลก ที่แท้ดาวดวงนั้นชื่อว่าโลก ปูลา เราไม่ได้รับข่าวของปู้หลัวมาสามเดือนเต็มๆแล้ว พวกผู้อาวุโสก็ติดต่อเขาไม่ได้ เป็นไปได้ว่าเขาจะตายแล้ว เพราะงั้น นายต้องระวังให้มาก รับทราบ นายเก็บรวบรวมข้อมูลและตัวอย่างของโลกให้เร็วที่สุด มีบันทึกการบินพิกัดระหว่างดวงดาวข้อมูลและมาตรฐานตัวอย่าง เราก็พร้อมยื่นเรื่องกับจักรวรรดิขุนเขามังกรดำซื้อโลกมาครอบครองได้โดยเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องวุ่นวาย
จะลงซื้อก่อน
ครับอาจารย์ รีบเก็บรวบรวมข้อมูลดำเนินขั้นตอนเตรียมซื้อโลก
อืม ไม่คิดอะไรนอกเหนือจากนั้นแน่ โคตรเยอะ
พี่หง นู่นหลันซานเริ่มปฏิบัติการแล้ว ถ้าพวกเขาบุกเข้ามาตรงๆ แม้เป็นฐานการอยู่รอด ก็อาจจะต้านไม่อยู่
ยานของนวดหลันซานไม่ได้เคลื่อนไหว นักสู้ที่ส่งออกมาไม่ได้เข้าโจมตี พวกเขาอาจเดาจุดจบของปู่หลัวได้ ก็เลยยังกักแผนที่จะใช้กำลัง ยึดครองโลกไว้
นายเดาถูกแล้ว ฉันดูปัญญาประดิษฐ์ของหน่วยยานนวดหลันซานในเครือข่ายโลก มันกำลังรวบรวมข้อมูลโลกอยู่
คำเตือนคำเตือน
จากความเร็วของการลุกล้ำคาดว่าพวกเขาจะชิงซื้อโลกไว้ก่อน
โอ้โห
มีเจ้าของแข่เร็วใครได้ ถ้าพวกมันซื้อได้ก่อนเรา เมื่อถึงตอนนั้นชาวโลกก็เป็นแค่ลูกแกะที่รอเชือดฉันยอมไม่ได้หรอก
หลัวเฟิงต้องรีบบรรลุโดยด่วนเพื่อปลดล็อกบัญชี นั่นแหละเราถึงจะชิงซื้อโลกได้ก่อนตระกูลนวดหลันซาน ความหวังของมนุษย์ ฝากไว้ กับหลัวเฟิง
หลัวเฟิงเป็นใคร
จริงหลัวเฟิงบอกไอ้
ถามรอบที่ร้าน
กูซื้อโลกล่าสุดอ่ะทุกคน
หลัวเฟิงทำทุกอย่างแล้ว
แต่เพราะหลัวเฟิงเป็นพระเอกอนิเมะเรื่องนี้ไงหลัวเฟิงทำได้จ้ะ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ
เออเอาลำไปแล้วล่าสุด
ต้องนิ่ง
ใจเย็น
เออไปคิดถึงลูกด้วยไป เออ
ถึงถ้าเมียเป็นอะไร ร่างกายมันจะขาด
แต่มันก็ดูมีความเป็นจริง ในโลกจริงเราจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกปะวะ
มีกูเองอ่ะ กูคือเมียหลัวเฟิง
โอ้โห มึงกล้าพูดเนาะเขามีลูกแฝดสองคนตอนนั้นเนี่ย
ตอนเป็นเขาทอง
เป็นได้มันเลิศ
ในอนาคต
เขาทอง
ฉันต้องไปลุยสักครั้ง
ใครจะมาคิดเนาะจุดหนึ่งมาซื้อโลกแล้วนะ
ถ้าเจอเรื่องยุ่งยากอย่าลืมว่าทีมค้อนอัคคีเป็นพี่น้อง
เราคิดถึง
โอ้ มาไกลมาก
อีพอลินัสอะ
ฉันกลายเป็นนักสู้พ่อแม่กับว่าหัวจะมีชีวิตดีๆต่อไปถ้าประเทศต้องการ
วีลแชร์เขาอยู่แล้วแต่ ตีน้อง
ก็ยินดี
ตกวีลแชร์
ถ้าสัตว์จักรพรรดิหนึ่งตัวจะช่วยชีวิตเพื่อมนุษย์ได้หลายแสนล้าน โลกคือรากฐานของฉัน
มาไกลมาก
ชาวจีนคือรากฐานของฉัน
เป็นข่าวทองด้วยล่าสุด
เมื่อไหร่จะหยุดเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
ไม่ได้โดน
ชีวิตมันจะไม่มีประโยชน์
แล้วโลกใครจะดูแลโลกนี้ต้องมีเจ้าของชื่อหลัวเฟิง เอาเร็ว
โอ้อันนี้มันชายทางเผือกคนเนี้ย
ได้ยัง
หยุดอุกามะ
หลัวเฟิงในทุกแบบมิติ ทุกร่างที่ผ่านมาอะไรแล้ว
จะได้แล้ว
ยิ่งใหญ่มาก เลิศ ตายลง
ได้แล้ว
บัญชีเร็ว มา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  กี่ร้อยจบแล้วคุณพี่
เดิมแล้ว
อี
ตอนนี้พลังจิตสัมผัสถึงสิ่งเล็กๆได้หมด ฉันบรรลุแล้ว
อืม รีบหน่อย มา
ใครรับ
คนซื้อขายยานอะไรนั่นปะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนานๆที่จะมีลูกค้าหนึ่งดาวมา งานนี้ต้องช่วยเขาทำให้เสร็จสิ้นเร็วที่สุด
ติดต่อด่วนรองผอธนาคาร
อุ้ย ติดต่อด่วน
เอาด้านนี้ก่อน
เจ้าหน้าที่ธนาคารเหรอ
พอครับ มีลูกค้ามาปลดล็อกบัญชี
สำคัญแค่ไหน ฉันกำลังจัดการธุระให้ลูกค้าหนึ่งดาวอยู่
เขาเป็นลูกค้าห้าดาวครับ
เออ
ไป โอ้โห ว่าไงนะ
เร็ว
เฮ้ย ขัดสีชวีวัน ขัดให้เรียบ ไปตรงนี้เอาให้เปรี้ยเลย ปูพรมแดงครับ เชิญครับ
เออ
เชิญทางนี้
เหมือนเป็นลูกค้าวิสดอมอะเนาะ
ยิงพลุ
ผอปีเทอร์เออร์ขอบเขตสิทธิ์ของคุณไม่พอรับรองลูกค้าห้าดาว ต่อจากนี้จะมีระบบ เอ ไอ รับช่วงสิทธิ์
โดนจับ
ว้าว
ไม่มีสิทธิ์จ้ะ แต่สงสาร
อย่างที่คิด ตอนนี้สิทธิ์ควบคุมของธนาคารเปลี่ยนเป็นระบบ เอ ไอ ไปแล้ว
อ่ะ
ผู้ติดตามรอสักครู่ค่ะ ส่วนคุณหลัวเฟิงเชิญทางนี้ค่ะ
เฮ้ยฮะ บัญชีที่อาจารย์ทิ้งไว้ ระดับสูงจริง
โปรดยืนยันเชื้อสายของดาวอุกาบาตทมิฬ และใช้พลังจิตสแกน ทัชแพดแขนของฉัน
เลิศ
เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นสมาชิก
เออ เออ ปึงปัง
ข้อมูลสอดคล้อง
ขอบคุณอาจารย์มากอ่ะ
ขั้นตอนที่สาม ใส่รหัสผ่านช่วงคลื่นสี่มิติสามครั้ง เลือกป้อนข้อมูลด้วยความคิด ป้อนด้วยเสียง หรือป้อนด้วยมือ รหัสผ่านซับซ้อนมาก จะสร้างรหัสผ่านใหม่ตามพิกัดมิติเวลาและปัจจัยอื่นๆของผู้ป้อน เดี๋ยวฉันช่วยคำนวณนายป้อนตามฉันนะ ป้อนรหัสผ่านสำเร็จ
ตรวจสอบยอดเงิน เมื่อถึงระดับดาวฤกษ์อวกาศแล้วก็ระดับเจ้าเขตแดนก็จะได้เงินสามก้อนใหญ่
โอ้
แต่ครั้งนี้ฉันจะได้เงินก้อนเล็กสุด จะพอซื้อโลกได้ไหมก็ไม่รู้
เดิมพันอยู่นะเพราะไม่รู้ยอดอ่ะ
น่าจะเยอะอยู่
ฉลากออมสินนะหลัวเฟิงอะน่าผู้ชาย
พอโลกต้องเป็นของเรานะหลัวเฟิง
ลุ้น ลุ้นจำนวนเงิน
เป็นไงคะได้ไหมคะ
เจ้าสาม เงินพอไหม
ยิ่งกว่าพอกูว่าเหลือ
พอครับ
ๆอืม
อ๋อ
สิบล้านล้านเหรอ
โอ้หนึ่งหมื่นล้านเหรียญ
ล้าน
เงินเฉียนอู
อัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งเหรียญเฉียนอูต่อหนึ่งพันมังกรดำหนึ่งหมื่นล้านเหรียญเฉียนอูก็จะได้สิบล้านล้านเหรียญมังกรดำต่อให้ดาวโลกจะมีมาตรฐานสูงที่สุดก็แค่สามล้านล้านด้วยเงินของหลัวเฟิงจะซื้อโลกไม่ได้เชียวหรอ
รีบซื้อเร็ว
ไปครับ ไปสำนักงานจักรวรรดิซื้อโลกกัน
เออ
แอคเลย
เออเลย
ผู้ล่า
มึงมาถึงจุดนี้อ่ะ
ตระกูลนั่วหลันซาน
โคตรจะ
ยานรบตระกูลนั่วหลันซานหัวหน้าหน่วยคือผู้ล่าสิทธิสายตรง
คำถามตอนตอบ
ในผลงานไซไฟมากมายมีความเร็วเหนือแสงความเร็วเหนือแสงย้อนเวลาได้ไหมคำตอบตามทฤษฎีสัมพันธภาพเป็นไปไม่ได้ทางกายภาพ
อุ้ยเก่งอ่ะมีความรู้นะแบบเวลาหลับก็ยังมีทบทวนไงใช่ปะ
มันไม่ได้ค่ะตามหลัก
แต่ใดๆไปซื้อโลกกัน
ไปซื้อโลก
ซื้อโลก
รีบไปซื้อก่อนเลยค่ะ
เดินแอบไปเลยเพราะว่าเรามีเป็นล้านล้านอะไรนะหมื่นล้านอะไรสักอย่าง
ล้าน
เยอะมาก
สุด
จากเด็กคนนั้น
จริง
ไทยสเก็ตอะไรก็
ที่แบบอะไรไม่รู้ทุกคนไปต่อยต่อยต่อยนักสู้อะไรไม่รู้
ตอนนี้โต
จนวันนี้
ซื้อโลก
กำลังจะซื้อโลกแล้ว
ล่าสุดซื้อโลกคุณแม่
จริง
เพราะเราจะต้องเป็นเจ้าของโลกเท่านั้นเพื่อการอยู่รอด
มาก
มาไกลจริง
จริง
เราชีวิตของคนหนึ่งอะเนาะ
ล่าสุดก็คือเป็นเจ้าของโลกแล้วแล้วก็จะแบบเป็นเจ้าของชีวิตทุกคน
ถูกเพราะเราจะต้องถือกรรมสิทธิ์ก่อนไม่งั้นจะโดนยึดครอง
จริงเพราะว่าอีนั้นมันก็บุกมาแล้วไง
จริง
มันบุกมาแล้วยิ่งใหญ่เหลือเกิน
มันเตรียมตัวจะเก็บข้อมูลเพื่อจะไปซื้อแข่งกับเราแล้วแต่เราต้องซื้อก่อน
ทำได้ก็คือการถือกรรมสิทธิ์นะคะ
จริง
เป็นเจ้าของโลกไปเลย
จริง จริงค่ะ
โคตรล้ำ อี พี นี้ก็คือได้เห็นถึงหลัวเฟิงที่จะต้องกลายเป็นดาวฤกษ์เพื่อไปปลดล็อกบัญชีและไปธนาคาร
ลูกค้าห้าดาวนะ
สุดๆ
ยิ่งกว่าไก่ย่าง
ยิ่งกว่าไก่ย่างไก่ย่างแพ้ล่าสุด
จริง
นี่แหละ อี พี นี้ไม่ได้อะไรมากก็แค่นี่แหละจะไปซื้อโลก
นี่คืออะไรมากอยู่
เออหมายถึงว่าแบบไม่ได้มีอะไรมากมายให้เราดูไง
คือแบบเป็นอะไรที่แบบ
แบบไม่ได้ข่งได้แข่งอะไร
มึงคิดแล้วมันก็คิดหรอก
อันนี้เราดูไปแบบปล่อยใจจอยๆ
จริง
เพราะ
จริงๆอนิเมะควรอีกสักประมาณสองร้อยปีข้างหน้ามึงเพราะว่าปีสี่สิบปีไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน
เอออันนี้เป็นแค่ความคิดของ
เป็นแบบอนิเมะ
ของเขาของคนทำคน
จริงแต่ทำให้เปิดโลกมาเพราะว่ายุคที่ เอ ไอ ครองโลกมาแน่ทุกคน
จริง
จริง
ทำทุกอย่าง
นี่ก็เป็น เอ ไอ นะเพื่อนนะคนนี้เป็น เอ ไอ นะ
ใช้ว่าตอน
เอ ไอ ลุกไปขี้
เดี๋ยวมันไปนะเดี๋ยวมันไปนะ
กดกดสั่งเลย
ไม่กดหรอกรังเกียจนะคะหลับกดปุ่มหลับชอบเนี่ย
ชอบเลยอันนี้ชอบ
ชอบเลยเนี่ย
สลิปหมด
สลิปหมด เออเนี่ยปาปาถา
ปาถาหนึ่ง
มีเสียงมาตอน
นะทุกคนก็เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันดีกว่าว่าใน อี พี หนึ่งร้อยทุกคนเข้าสู่หนึ่งร้อย อี พี แล้วจ้า
หนึ่งร้อยที่กำลังจะไปซื้อโลก
นั่นปลาถานี้ปลาอะไรดิ
ปลาทังโก
จบ เจอกันค่ะ
เจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย